ครับต่อมานะครับสิพาคุณผู้ชมไปเบิงบรรยากาศนะครับการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์นะครับในงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในสายที่5ครับขณะนี้ขบวนริ้วธงได้เดินทางถึงจังหวัดสุรินทร์เพื่อร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองต่อไปครับ นายพิจิตรบุญท่านครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รับธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติจากนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษโดยเหตุพิธีส่งมอบรับธงณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหมื่นศรีตำบลหมื่นศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นเขตแดนรอยต่อจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ห่างจากพื้นที่นะครับประมาณ5 กิโลเมตร จากนั้นครับได้เคลื่อนขบวนไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข 226 ผ่านสถานที่รับส่งจุดต่างๆของอำเภอสำโรงทาบอำเภอศรีขอรภูมิไปยังโดมการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นระยะทางประมาณ 59.5 กิโลเมตรเพื่อร่วมประกอบกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 10 มิถุนายนซึ่งในมื้อนี้ครับวันที่ 11 มิถุนายนจะมีการเคลื่อนขบวนไปยังจุดส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ในสายที่5ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ณเขตแดนรอยต่อจังหวัดแยกบ้านโนนแดงตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เป็นระยะทางประมาณ 16 กิโลเมตรครับ